สบายดีทุกคน มื้อนี้กลับมาพบกับ Larnoy saoputhai ตัวดำอีกแล้วเนาะ มื้อนี้นะ Larnoy สิมาเสิร์ฟฝุ่นนั่นเบ้ไม้ทุกคน ฝนตกลิ่นมื้อเช้านี้นะ แต่ตอนนี้เซอร์หญ้าตกเลย ไปทุกคนไปเบิ่งนำกันเลย เราจะมาเอาฝุ่นก่อนทุกคนเอ้ย ฝุ่นขี้โง่อยู่ตารางเฮิรน อันนี้จะแม่นเฮิรนเก่าของ Larnoy อยู่แต่เก่าทุกคนเอ้ย ตั้งแต่ Larnoy ยังน้อยๆอยู่ประมาณสามปีสามปีกะ
ตอนนี้สี่ปี
บ่ได้อยู่แล้วทุกคนเอ้ย อยู่เฮิรนฝะนั้น กับผู้โง่เสื้อตารางเฮิรนกะนะขี้โง่ มันห้าวแล้วทุกคนเอ้ย ห่านบ่แม่นห่าน Larnoy ทุกคนเอ้ย ห่านเฮิรนคือๆนี่ห่านเขาเจ้า หมูแล้วก็จะแม่นหมูเขาเจ้า เขาขอผู้ เขามาขอผู้นำทุกคนเอ้ย เขาเจ้าบ่มีดิน Larnoy ค่ะมีดิน แล้วก็เขาเจ้ามาขอผู้แก้วเตะ Larnoy จะเฮาไปแปลงขุมก่อนทุกคนเลย แปลงให้มันเป็นขุมเยอะๆจะเอาฝุ่นเชื่ออย่ามาแต่เช้าๆนี่ปัดฝนตกบ่ได้มาทุกคนเลย ฝนเช้าแล้วจึงได้มาแปลงขุมก่อนบ่ดีทุกคนเลยแต่แต่ปลูกก็บ่ทันได้เชื่อฝุ่นจักเทื่อก็เลยบ่ดีเบี้ยไม้เฮากันนะเอาหญ้าเอาก่อนทุกคนเลยแต่แต่ปลูกบ่ทันได้เชื่อฝุ่นแน่มันจังบ่ดีนะมื้อนี้ Larnoy บ่ได้ไปหน้าทุกคนเอ้ยอยู่เพื่อเอาฝุ่นมาเชื่อ เอ้าหาดละจะน้อยกับแบ่เฮาแล้วทุกคนเลย แบ่เฮาแล้วแบบนี้จึ โต๊ะกานะ เอาโต๊ะมัดทุกคน มันมืดคุณภาพมันก็เลยขาด หาดแล้วจะเอาหาคือมาทุกคนเลยจะหาคือมามัด ยันแบ่เฮามากิน ขุมเฮากับแปลงแล้วล่ะทุกคนเลย เฮาจะเอาฝุ่นเชื้อก่อนบัดนี้นะ ไปเถอะเฮ้ย ฮะน้องเฮินคือคือเฮินละน้อยนี่ทุกคนเลย กะเจ้าดินแถวเดินนี่แหละ กะเจ้าว่าเยี่ยมาลิ้นดับละน้อยนี่ยินทุกคนแอนนี่อุ้มอิ่มอิ่มมาผันละน้อยปิ้นกล้องให้มันเลี้ยนไปแล้ว เอาฝุ่นเชียวก็เด้อ เอาฝุ่นเชอเบ้ไหม เออ ฝุ่นขี้โง่ทุกคน เชื่อหลายตายช้ำเสียชาติเนาะ เชื่อช้ำนี้เนี่ยทุกคนเลย กะล่ามันบุดีจังมาซื้ออี ซื้อช้ำนี้ไปก่อน ไปเชื่ออีตัวนั้นมัน ไปเชื่ออีตัวนั้น อย่าละลิ้นขี้ดินนะ อย่าละบ่ลิ้นขี้ตมนะ
อย่าง
อย่าละ
ป่าพะนะเอามาเรียบร้อยนะ
ตัวนี้นะไม่เอาโมงไข่บดีทุกคนเลย
เกือบเกือบเป็น
เตาะกะหัดมาเลยจะน้อยกับแม่ห้ามมากินแล้วนี่เถอะ น้อยกับแม่ห้ามมากินแม่มาโมงแล้ว เสียยาก่อน ยาก็หลายเด้
ไป
ปีกอยู่เอามาเพิ่นไม้นี่นะ เออ เชื่อฝุ่นมืดแล้วก็จังโฮดทุกคนเลย ถ้าโฮดบาดเดียว บ่
อืม
แจ้งอยู่บ่เฮ้ย
เห็นอยู่ เห็นอยู่
เห็นแจ้งอยู่บ่
แกล้งอยู่แกล้งอยู่นะอืมแกล้งน้อยน้อง
แจ้งอยู่บ่ น้อยหนึ่ง
อืม แต่ว่าเห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
อืม ไปปะไปเอามาขับปะปะ
ขูดแล้วทุกคนเลย ขูดกินนี่นะ มือต่ำเสื้อนั้นทุกคน มือต่ำสลาโค หนังเปิก อ่าเจ็บ เฮาเลิกตึบ ตืดหมดแล้วจะนอนกันยิ้มยิ้ม เจ็บมาก เอาย่าอันนี้เสื้อทุกคน อ้าเบยเลย ยาพลัง อ่าแซ่บ ขุมที่สองก็แล้วซ้ำเก็บก่อน เอาฝุ่นเชื้อก่อนทุกคนเลย เจ็บมือนะ บ่พอเราไปเอามาเชื่ออีก ขูดเบิ่งบ่เคยเป็นสิบ่แห้งเลยเลย เอาฝุ่นนี้ก็ทุกคนเลย เอาอีกคู่นึงน้อยนะเป็นคนย่านเลือดทุกคนเลยเห็นเลือดน้อยเดียวนั่นก็ ตาลิ่งตาลายมา ตามิ่ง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 มา ดีที่เอายาพลังซื้อก่อนเอายาพลังซื้อแล้วก็จะดีทุกคน ก็บ่ได้เจ็บไปเลยตอนนี้ก็ มือไปต่ำเทละโคนี่อีกอะว่าดอก มะม่วงอันนี้นะโมเมนต์มะม่วงไข่ตัวนี้นะ มะม่วงสามฤดู ดินก็เหนียวเด้ดินโพน มะม่วงหาวมะนาวโหด ญาติแต่แบ่เฮามากินทุกคนเลยโหกันนะมันเยสรุมาแล้ว เยสรุมาแล้วโหนะ นะโดะละ นะ ฮะโหละ นะทุกคน โหกะโยเยโยเยโยเยอยู่ มือนี่เจ็บ ไม้ถัง พอ เบนี้เฮาบ่ได้ทุกคนเอ้ยมันหอม เฮาจะยื้อสีอยู่ทางนอกไปแล้ว ยื้อขูดทางนอกเอา เอ๊ะฮะ โหก็ออกละปากปิ้งบ่ปิ้งออก จะน้อยกับแบ่เฮาแล้วทุกคนเอ้ย แบ่เฮาแล้วนี่เลยบ่ได้จะเอาโต๊ะมามัดลำอีก บ่มัดลำบ่ได้ แบ่เฮาแต่แท้ แบ่กะแบ่กับเจ้าทุกคนเอ้ยมันมา เจ้าปล่อยแล้วมันก็มากินแล้วแหละ คุมนี้ก็แล้วแล้ว ห่างก็ได้คุมที่สี่ทุกคนเลยคุมที่สี่คุมนี้ อันมีเบ้มาคิดพร้อมตัวนี้นะนะ เบ้มาคิดหรือว่าเบ้เบ้มาพีดมาพีดล่ะเบ้มาเพชรนั่นเองทุกคนมาเพชรมาพริกนั่นละ บ้านเราเอิ้นมาคิด ชื่อหลายเติบตัวนี้นะ ทุกคน คุมนี้ก็แล้วนะอันนี้เบ้มามี คุมไม่มาให้ก็แล้วมาแล้วทุกคนเลย ถ้าจะไปเอาวัน ขี้โง่มาเชยก่อนเอาฝุ่นเชยก่อน ตัวนี้อ้อยอดได้ทุกคนเลย ตรงยอดเลย สมมติสิ ยังอีสองเคาะ อันนี้ก็มะม่วง อันนี้มันบริยูนาโหโพนหน้าน้อยจะบริเฮ็ดขุมเลิกทุกคนเลย มามีอันนี้ก็ ที่โหุ้มมาหลายมันตาย ยังบ่ทันปงยอดนี่นะ งูกัดทุกคนเลยนาผู้งูถึง นี่ก็ย่านแต่งูกัดนั่นแหละกำลังปงยอด เออ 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 ไม่ต่ำอีกแล้ว พี่เดือก็จะต่ำให้มันเจ็บเลยนะ มีแต่หน่วยจะต่ำ เพราะตัวนี้ได้ทุกคนเลย ตัวนี้ค่ะบ่ได้ม้างเอาเครื่องไปดินมัดมันแน่น มันแน่นกว่าเอาโต๊ะ ตัวนี้นะม้างเอาโต๊ะเฮ็ด เอาโต๊ะมัด น้ำโหดก่อนทุกคนเลย น้ำก็จะแห้งเลย หน่องบ่เลิก ก็เลยแห้งไว้ แหงว่า วาบลง เอาอีกก็คู่หนึ่ง เรียบร้อยแล้วแล้วทุกคนเมื่อวันนี้นะ เบไม้เฮากะแปดเบแปดขุมทุกคนเลย แล้วล่ะ เสื้อฝุ่นหดน้ำ อัด อัดอันนี้ก่อน อัดดองก่อนทุกคนเดี๋ยวลืมจนผัดเป็ดเฮา นี่ ได้แล้ว เบนะมาเลย เมื่อเอาโต๊ะก่อน เอาโต๊ะมัดหูก่อนจะน้อยเบไปกินนะเบเขาทุกคน ป๊าดทาง ทางบ้าน Larnoy ประมาณนี้ทุกคน <laughs> ฝนตกเทะเลอแล้วกะมุน มีแต่ขี้ตมไปกับไรบัดนี้ คักบรินขี้ตมนะ คัก อืมหน่อไม้ทุกคน หน่อไม้บ่จันนั่นนี่ อ่าเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้กะบ่มีพิเลอหลายขอโจ้ไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามได้รับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย